สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาสัมภาษณ์ชุมชนแถวน้ำบึงหนองโคตรนะคะ เราก็ได้แม่ป้าสุดสวยที่ให้สัมภาษณ์แก่กลุ่มเรานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่ออนงค่ะ
อ่า หนูจะถามคุณแม่นะว่า คุณแม่นี่ได้ประโยชน์อะไรจากน้ำบึงหนองโคตรที่อยู่ใกล้บ้านคุณแม่บ้าง
นะคะถ้าจะให้เท้าความนะ แต่ก่อน
ค่ะ
อ่าแต่ก่อนคือทำนาละแวกนี้
อืมคุณแม่ทำนาด้วย
อ่า ใช่ ทำนาด้วยก็ใช้น้ำหนองโคตร
ค่ะอ๋อ
ไปทำนา แล้วพอพักหลัง ทีนี้บ้านเมืองก็เจริญขึ้น เลยพับใส่กระเป๋าใช่ไหมนา
จ้า
<laughs> พับใส่กระเป๋าอืม
จ้า เพราะว่าหมู่บ้านเจริญขึ้นเราก็ต้องแบบไอ้นี่
ก็ ใช่ ใช่ ก็เลย เป็นทีนี้เขาก็มาพัฒนาบึงหนองโคตรว่าเออมีอะไรบ้างเขาทำอะไรให้เราบ้างเขาก็มาพัฒนาขึ้นที่ว่าเป็นสถานที่ออกกำลังกายสนามกีฬาแล้วมีสาธารณูปโภคอะไรหลายๆอย่างที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
อืม
มีหาดมีอะไรด้วย
เป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนด้วย
ใช่
เราก็จะได้หารายได้ให้ชุมชนบ้านเราอ่า
ค่ะ
โอเคนะคะ คือต่อไปหนูจะถามว่า การที่หมู่บ้านเราเนี่ย มีการพัฒนาขึ้นแล้ว มีร้านสะดวกซื้อ มีการตกแต่งสวนหย่อม ประชากรในชุมชนเราเยอะขึ้น แล้วมันจะมีผลกระทบอะไรต่อน้ำไหมครับ
มีค่ะ
น่าจะมีเนาะคุณแม่
น้ำเสียน้ำใช้อุปโภคบริโภคไม่ได้ก็เสียแล้วใช่ไหม
ใช
สิ่ง่แวดล้อมก็ใช้ไม่ได้อีกแล้วเวลาเทศกาล
สงกรานต์
สงกรานต์ไม่สามารถเล่นได้
<laughs> อ่า เพราะว่าน้ำมันสกปรกแล้ว
แต่การเล่นน้ำสงกรานต์ก็เล่นไม่ได้แล้วเวลาเวลาลงเล่นน้ำจะทำให้เป็นผื่นคันเลยก็เลยไม่ไม่กล้าเล่น
คุณแม่คิดว่าอิหยังเป็นสาเหตุที่แบบแบบว่าเวลาหมู่บ้านขึ้นหลายหลายร้านค้ามาหลายหลายจั่งซี้ รอบรอบบึงหนองโคตรนี่มันเป็นสาเหตุอิหยังคือสิเฮ็ดให้น้ำเน่าจั่งซี้นะจ๊ะ
น้ำน้ำเน่าเกิดจากหยังเออน้ำจากหยังว่าติ
จ้ะ
น้ำที่ใช้ในหมู่บ้านน้ำเสีย
อืม
คลองน้ำเสียแล้วก็มีตลาดชุมชนนำน้ำตลาดก็ต้องไหลลงไป
อืม แม่นจ้ะ เพราะว่ามันบ่มีระบบที่แบบว่า
อ่า ค่ะ
จัดการน้ำที่ดีเนาะจ้ะ
จ้ะบ่มีบ่มีระบบน้ำที่ดี
จ้ะ อืม
อันไอ้นั่นระบบป้องกัน
อ๋อ
น้ำเสียบ่มี
จ้ะ เวลาน้ำมันท่วม เวลามันเอ่อล้นมาจั่งซี้มันก็สิลงท่อระบายน้ำมันก็สิเน่าเน่า
ตัด
เพิ่มหลาย เออ มันตัน มันเพิ่มมากขึ้นเนาะจ้ะ
ค่ะ จ้ะ
แม่นบ่จ้ะ
จ้ะ
อ๋อ
จ้าอยากถามป้าว่านี่ถ้าสมมุติว่าอยากให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเขามาแบบพัฒนานี่อยากให้เขามาพัฒนาในด้านใดจ้ะ
อยากมาพัฒนา ให้บำบัดน้ำเสีย
จ้า
อ่าแล้วก็พวกขยะอิหยังต่างๆนี่อยาก
จ้า
ให้ มีผู้ใดมาดูแลที่ชัดเจนกว่านี้
อ๋อ ก็คือแบบอยากให้เทศบาลหรือว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาดูแลในเรื่องการบำบัดน้ำเสียหรือว่าเข้ามาแบบจัดการ ปัญหาน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณแม่อนงพวงคำสุขนะคะ ที่ให้การสัมภาษณ์แก่กลุ่มเรานะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้าว่าสิมาสัมภาษณ์คุณแม่ว่า จากการที่พัฒนาบึงหนองโคตรเรียบร้อยแล้วให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วได้เราได้ผลประโยชน์อิหยังจากบึงหนองโคตรบ้างจ้า
โอ้ได้รายได้หลาย ที่คนมาเที่ยวเราก็ได้มาหาซื้อของในตลาดเขามามีตลาดคำไฮเรามีบึงหนองโคตรมีประโยชน์หลาย ประโยชน์เยอะแยะลูก เกษตรกรรมก็ได้ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนได้หมดนี่คือประโยชน์หนองโคตร หล่อเลี้ยงประชาชนมาได้ดีอยู่
จ้าแล้วผลกระทบที่
คนมาอยู่หลายๆอ่าผลกระทบ
จ้า
คนมาอยู่หลายๆเนี่ยน้ำเสียลง เฮ็ดให้น้ำเสีย ในช่วงเวลาสิบปีน้ำเสียเสียหลายเติบต้องมาหาระบบแก้ไขน้ำเสีย เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดให้น้ำลง
แล้วก็บ่มีการบำบัดก่อน
บ่ค่ะ เจ้าบ่ทันได้บำบัด
จากปลาที่ได้กินปลาได้กินหยังดีๆก็เริ่ม
เริ่ม
หายไป
ค่ะ
อ๋อจ้า
มีผลกระทบ
อยากให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเช่น เทศบาลตำบลบ้านเป็ก มาพัฒนาในด้านใดบ้างจ้ะ
บึงหนองโคตรบ่ลูก
จ้ะ
พัฒนาบึงหนองโคตร แม่ว่าตอนนี้ อยากให้พัฒนาให้มันดีที่สุดสำหรับมีมีชายหาดก็มีแล้วบ่แต่ว่าอยากให้ต่อเนื่อง เพราะว่ากกบักพร้าวมันก็ตาย บ่พัฒนาให้มันอ้อมให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเอิ้นคนหลายๆมาเล่นมาเท่าก็ดี แม่ก็มักจั่งซั้นล่ะ อันแต่ว่าอยากให้ต่อเนื่อง คือบ่ปลูกแล้วบ่ค่อยต่อเนื่องต้นไม้มันตาย <laughs> เท่านั้นล่ะ
ค่ะ แล้วกลุ่มพวกเราได้เดินสำรวจนะคะ ในบึงหนองโคตรกันนะคะ ก็จะมี ขยะเป็นจำนวนมากเลย นะคะ ซึ่งไม่มีการเก็บเทศบาลไม่มีการ ออกมาเก็บหรืออะไร ก็แล้วแต่แต่ว่าถังขยะก็มีทุกจุดนะคะ เนี่ยก็จะมีทุกจุดแต่ว่า คนผู้คนที่เขามาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะทิ้งลงน้ำตลอด นี่คือหนึ่งสาเหตุที่ทำให้น้ำเน่าค่ะ